วันนี้สองขีดจะเข้มขึ้นแค่ไหน
เจ็บคงเจ็บคออะไรหายหมดเลย ทุกอย่างแบบดูปกติมาก
สวัสดีค่ะแม่แม่วันนี้เป็น day เก้านะคะ หลังใส่ตัวอ่อนเนาะเดี๋ยวเราก็จะมา test ปัสสาวะกันนะ ว่าวันนี้สองขีดจะเข้มขึ้นแค่ไหน นะคะ ด้วยชุดทดสอบ First Response เหมือนเดิม มาค่ะก็ขึ้นเร็วอยู่นะคะ ต่อไปนะคะของ Precare เนาะ แบบหยดนะคะ ว่ามันจะขึ้นเห็นชัดไหม จะหยดประมาณสามหยดนะคะ แล้วก็ไอตัวนี้จะอ่านผลประมาณ หนึ่งถึงห้า นาที เดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เห็นไหมคะ แม้กระทั่ง day เก้าแล้วนะ ของ Precare เนี่ยยังขึ้นจางเลยนะ ตัวของ First Response เนี่ยขึ้นสองขีดเข้มแล้ว ตัวนี้ต้องรอประมาณ หนึ่งถึงห้า นาทีนะ เพราะว่าชุดทดสอบทั่วไปเนี่ยนะคะ ความไวในการตรวจจับ มันจะไม่สูงเท่ากับ First Response นะคะ มันต้องรอฮอร์โมนเยอะมากๆ ซึ่งจะต้องรอประจำเดือนขาดประมาณหนึ่งวัน ของครูก็ยังไม่ใช่อยู่ในช่วงที่ประจำเดือนขาด ถ้าแม่แม่เจอสองขีดจางนี้ก็คือท้องแหละ นะคะ เพียงแค่รอแค่ฮอร์โมนให้มันเข้มแค่นั้นเอง หรือว่ารอไปเจาะเลือดแค่นั้นเอง อ่ะต่อไปนะคะ อีกยี่ห้อหนึ่งนะคะของ Longmate ก็เป็นชุดทดสอบตั้งครรภ์ทั่วไปเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะให้น้องเมดา ลอง test อันนี้ของยี่ห้อยี่ห้อนี้ ก็เห็นสองขีดอยู่ไหมจางแต่ยังไม่ถึงหนึ่งนาทีนะคะ เดี๋ยวรอหน่อยก็เห็นชัดนะคะ ถ่ายให้ดูชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ ผ่านไปหนึ่งนาทีเนาะของ First Response นะคะ ก็เห็นสองขีดชัด Day เก้านี่เกือบจะเท่ากันเลย แถบ Test นี่เกือบจะเท่ากับแถบ Control เลยนะคะ ส่วนชุดทดสอบตั้งครรภ์ทั่วไปนะ วันนี้ครูก็ใช้ของแบรนด์ Precare เนี่ยนะ ก็ขึ้นเป็นสองขีดจาง แต่ก็เป็นสองขีดจางที่มองเห็นชัดเจนนะ เพียงแค่ว่าขีด test ยังมีความเข้มไม่เท่ากับแถบ Control แต่ชุดทดสอบทั่วไปก็สามารถ detect ฮอร์โมน เอช ซี จี ได้แล้ว หลังจากใส่ตัวอ่อน เก้า วันนะคะ อรุณสวัสดิ์ day เก้านะคะทุกคนมาดูมื้อเช้าของ คุณแม่ลูกสอง <laughs> พูดอย่างนี้ได้ยังนมแพะก่อนเลยนมแพะคัดเกรดหนึ่งกระป๋อง แซนด์วิชทำเองนะคะ แล้วก็มีผลไม้ ชมพู่มะยงชิดปลอดสารเคมีออร์แกนิกจากสวนที่เชียงใหม่โอเคนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเนาะ แซนด์วิชมื้อเช้า มื้อเที่ยงนะคะ Day เก้านะคะ ก็เป็นข้าวไรซ์เบอร์รี่ผสมกับข้าวขาวนะคะ ไข่ดาวหนึ่งฟองนะคะ แล้วก็มีต้มพวงไข่อ่อน ตับเทโพหมูกับสับปะรดนะ รสชาติอ่อนนะคะ วันนี้ก็เริ่มมีแกงกันได้บ้างแล้ว Day เก้าแล้วนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้ก็วิตามินบำรุงเตรียมตั้งครรภ์โอวาออหนึ่งซองสี่เม็ด แล้วก็น้ำมันดี เฟอร์ติไนออยล์นะ
วันนี้ Day เก้าแล้วนะคะ ทุกอย่างแบบดูปกติมาก แล้วก็เจ็บคงเจ็บคออะไรหายหมดเลย แล้วก็รู้สึกสดชื่นนะคะ ไม่มีอาการแพ้ท้อง ยังไม่มีอาการแพ้ท้อง ซึ่งคิดว่าไม่น่าจะแพ้อ่าแต่ก็ต้องลองลุ้นกัน เพราะว่าตอนใส่น้องเมดาเนี่ย พอรู้ผลว่าท้องแป๊บเดียวจะมีอาการแพ้ท้องเลย คืออย่างแรกก็ต้องเริ่มเหม็นอาหารแหละ พวกแกงพวกหมูพวกอะไรเงี้ยคือทานไม่ได้แล้ว แต่ว่าท้องนี้ยังอยากกินของเผ็ดยังอยากกินแกงใต้อยู่ แต่ก็จริงๆอาการมันจะประมาณเจ็ด week แปด week ค่ะ อันนี้มันแค่สี่ week เอง มันอาจจะยังไม่ได้เริ่มต้นก็ได้นะคะ อย่าชะล่าใจ แต่ว่าก็ขอให้ไม่แพ้เยอะแล้วกันค่ะ แกงหมูสับปะรดอร่อย อร่อยไหมจ๊ะเบบี้ มื้อบ่ายของ Day เก้านะคะ เติมสิ่งดีๆให้กับร่างกาย วันนี้นะคะเบาๆค่ะ ข้าวไม่ขัดสี ผัดดอกหอม แล้วก็มีถั่วแระญี่ปุ่นนะคะ มีส้มโชกุนนะคะ แล้วก็ขาดไม่ได้เลยหลังอาหาร เฟอร์ตี้โปรไบโอติก